เพราะว่าเขาอะมีสิทธิ์ OPD ปีละ 3,000 นะคะแต่ทีนี้ทาง โรงพยาบาลอะขึ้นว่าไม่พบสิทธิ์ คือก็เลยพี่ก็เลยอยากจะรู้ว่ารหัสที่ขึ้นหน้าจอของโรงพยาบาลอะคือรหัสอะไรค่ะจะได้ รู้ว่าทำไมไม่พบสิทธิ์จะได้แจ้งปัญหาให้กับ AA ทราบนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขามีสิทธิ์ OPD ปีละ 3,000 บาทนะคะ
อ๋อมีอยู่ค่ะพี่
อืม
เช็คขึ้นอยู่ค่ะพี่
เอาตอนนี้ขึ้นเหรอคะแต่เมื่อคืนลูกค้าบอกว่าตี
ใช่
2อะมาโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลบอกว่าไม่ขึ้นนะคะก็เลยแบบว่า
หนูไม่แน่ใจว่ามันจะมี
อยากจะรู้ว่าขึ้นรหัสอะไรถึงทำให้ลูกค้าเข้าใจผิดว่าไม่มีสิทธิ์ OPD คือในหน้าบัตรอ่ะก็ระบุชัดเจนว่ามีสิทธิ์
อ๋อ
OPD ปีละ 3,000นะคะที่
อ๋อมีค่ะพี่
ลูกค้ายื่น นะคะคือตอนนี้เช็คก็คือขึ้นสิทธิ์แล้วว่ามี OPD ปีละ 3,000ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ <laughs> อ่า
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้คนไข้ก็คือ admit อยู่
ใช่ใช่ admit อยู่ค่ะ